ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปชมคลิปบรรยากาศนะครับ ตอนน้องนนท์ซ้อมผมแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ เยอะเลยนะครับผมถ้าหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นคลิปน้องที่ไปขี่ดันโลแล้วนะครับผมอันนั้นก็คือหัวแถวจริงๆเลยครับต้องยอมรับนะครับผมน้องปายหัวแถวไหมวันนั้นไอ้น้องนนท์อ่ะ
หัวแถว
มันต้องยอมรับมัน
ขับแซงออกไปเลย
มันตัวเบาเนาะแล้วมันขับขับเป็นด้วยนะ
โคตร ผิวเลย
เออผิวผิวจริงหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นฝีไม้ลายมือแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เคยขับรถสั้นเนาะวันนี้ผมจะพาน้องมันไปขับรถสั้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์น้องมันทีหลังนะครับผมไปชมกันเลยครับ
Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, that I'm drawn to. Turn up to the max, even though you know I want to. I do what I want, couldn't stop me if you want to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others say that I'm blessed. But I keep my head down, cause I know that I'm best. I'm never gonna stop, cause you know I'm best. I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a
โอ้ย
I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know, yeah.
แคมท่อ แคมท่อ
And y'all don't
นั่นแหละ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องน้องนนท์แล้วนะครับผมเต้สวัสดีครับ <laughs> ยังอยู่ ยังไม่ได้กลับเมืองการกลับเมืองการเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ใช่ไหมเป็นไงวันนี้ได้ไปลองรถแล้วเป็นไงแคมท่อเตอร์
จะมีกำหนดการ เหวอ
เหวอเลยนะแรงไหม
แรงพี่
แรงนะอันนี้ยังเป็นไล่เก้าห้านะยังไม่ได้ไล่ อี แปดห้า นะครับทุกคนเพราะว่าช่างตัวเป็นคนประกอบเมื่อวานเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะรถมันขี่ได้แต่ว่าเราก็อยากไปเช็คให้มันแบบชัวร์เนาะก็เลยเอาไปเข้าไปร้านช่างตัวแล้วก็ทีนี้ก็เข้าไปร้านช่างตัวเสร็จปุ๊บช่างตัวก็เลยไล่เก้าห้าแทนนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องแคมท่อเตอร์เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าอันนี้ให้ให้ช่างตัวประกอบไปก่อนนะครับแต่ก็แคมเดิมนั่นแหละแคมแคมของแกของแกมั้งของแกเนาะเออนั่นแหละแล้วก็แกทำนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้โกงอะไรเลยนะครับก็แคมท่อเตอร์จริงๆนี่แหละครับผมโอเคเดี๋ยวไปถามน้องมาดีกว่าว่ารู้สึกยังไงนะครับผมรู้สึกยังไงเป็นไงบ้างสนุกไหมเอาสนุกไหมก่อน
มันนี่
มันนะ
มันเล้าดี
ก็ ประมาณกี่ชั่วโมงได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงให้ขี่
มันท้าทายดีอ่ะ
ท้าทายดีนะทุกทีไม่ได้ขี่รถแบบสั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับขี่พันเมตร
เพราะหลายๆคนได้ดูคลิปก็โหพี่แคมท่อเติมมันแรงขนาดแรงไหมจริงๆ
ไป
คือมัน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 เตะแล้วมันแบบปั้งเลยไหม
ฟังเลย
เนาะแปลกเหมือนกันนะอันนี้พี่ก็เพิ่งเคยเคยมาเห็นแบบว่าไอ้แคมท่อเติมมาใส่สเตอร์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นอีกแบบนึงนะ
ผมก็ไม่เคยขี่
พี่ก็ไม่เคยเคยเห็นเหมือนกันไม่เคยขี่เหมือนกันนะครับผม
ไม่เคย เคยแต่ห้าสามอ่ะ
น้องห้าสามห้าสามมันตึงแบบนี้ไหมตึงกว่านี้ดิ
มันออกง่ายอ่ะ
ใช่เหรอ มันไม่ได้
มันอันนี้มันต้องเรียกรอบแบบว่า
อ๋อ
เรากะยากอะพี่เพราะรอบเครื่องมันน้อย
อ๋อเออ
แต่ห้าสามรอบเครื่องมันเยอะเราหน่อยเดียวก็ไปแล้ว
หน่อยเดียวก็ไปใช่ไหมแต่อันนี้มันต้องแบบว่าเรียกรอบประมาณสักเกือบครึ่งอ่ะเกือบครึ่งนึงแล้วถึงจะออกแต่ตอนนี้ก็คือน้องมันยังไม่คุ้นรถพูดนี้ดีกว่าโหวันเดียว
ตื่นแล้ว
วันเดียวแล้วไปจับเลยขี่ได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ถือว่าใจกล้านะถ้าในสายตาผมอะทุกคนว่าเหมือนกันไหมใจกล้านะ
ขี่สี่ห้ารอบเอง
ขี่แบบ
บานแสง
ไม่ได้ขี่มาแบบ ไม่ได้ขี่แบบแบบรถสั้นมาอย่างเงี้ยเคยขี่แต่แค่ว่ารถรถโลอย่างเงี้ยหลังถนนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบจี๊ดแบบนี้ใช่ไหมมันไม่ได้แบบสั้นขนาดนี้ใช่ไหมไม่ต้องได้เตะเกียร์เร็วขนาดนี้ถูกป่ะเกียร์หนึ่งก็แบบปื๊ดแล้วค่อยเตะใช่ไหมอันนี้มันปื๊ดเตะปื๊ดเตะปื๊ดเตะใช่ป่ะนั่นแหละแล้วก็อยู่ๆมาจับเลยเนี่ย work นะในสายตาพี่ก็ยังดูดีนะแล้วก็แต่ว่าเราต้องซ้อมกัน
ผมว่า ยังไม่เคยขี่เลยรถไฟเพิ่งมาขี่ได้กี่รอบเองห้ารอบหกรอบ
ซ้อมกัน เออ ใช่ไหมมันดีนะทุกคน
เขิน
เป็นไงเนี่ยเขินเลยอ่ะเออ
ไม่เคยออก
เป็นไงได้ดูเพื่อนออกแล้วเป็นไง สุดเลยอ่ะ
ใช่
คิดว่าเราออกได้แบบนั้นไหม
ไม่
<laughs> เอ็งว่ายากไหม
โอ้เข้าจังหวะจังหวะยาก
เข้าจังหวะยากนะแล้วก็รถดูโดดๆอย่างนี้คิดว่าขี่ง่ายไหม
อืมยากแน่นอน
ยากแน่นอนใช่ไหมแต่แคมท่อเตยมันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนาะ
ใช่ ใช่ซ้ายซ้ายมันเดินลึก
นะ มันแรงนะ
แรงแรง
ต้นโคตรแรงเลย
ไหลๆออกมันใครก็ขี่ได้นั่นแหละ
ใช่ไหมแต่ถ้ากอออกอย่างนี้มันยากนะ
ครับ
นี
ไหลออกใคร่ก็ขี่ได้ขี่ได้ขี่เป็นไม่เหมือนกันพี่
ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็อันนี้ก็ยังต้องซ้อมอีกนะทุกคนเพราะว่ายังหารอบอะไรยังไม่ยังไม่เป๊ะพอนะครับเพราะว่าบางรอบก็ได้บางรอบก็ไม่ได้นะครับยังมีรอบเกินยังมียกล้อยังมีอะไรอยู่นะครับ
ขี่ได้ใครก็ขี่ได้ บางทีได้แล้วเตะเกมไม่โดน
เออมันต้องหาตรงนี้เพราะว่าไม่ได้จับรถนานหรือยังหรือว่า
โอ้ยผมก็ไม่ได้ขี่มันนะสักพักแล้ว
นานแล้วใช่ไหมที่ว่าหลังถนนนะนะ
ครับ
อืมก็เป็นถือว่าได้ปลดปล่อยไหม แต่ว่า <laughs> สมใจอยากไหมมาจากเมืองกาญเอาให้คุ้มนะเพราะว่าอันนี้พี่ก็พยายามผลักดันให้เต็มที่เพราะว่าจะให้แบบว่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาในแถวๆกรุงเทพหรือภาคกลางที่ใกล้เมืองกาญน่ะ ได้ดูนะครับฝีไม้ลายมือน้องมันก็อาจจะลองเอาไปสอนเอาไปฝึกดูแต่ว่าเรื่องใจเนี่ยผมว่าน้องมันโอเคละใจใจสู้นะครับใจสู้ดีเพราะเวลารถชกรถอะไรขึ้นเด้งขึ้นมาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเนี้ยน้องมันก็ยังเอาลงได้แบบมันก็ดีอ่ะดีกว่ารถคว่ำมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเอารถลงเป็นนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าในเรื่องออกให้มันเนียนๆเนี่ยก็ลองดูกันเอาเองแล้วใครมีเทคนิคดีๆสอนก็สามารถสอนน้องมันได้นะครับผมเพราะว่าความฝันก็นะในสนามใช่ไหมตัวแข่ง อยากเป็นเหมือนใครนะ
พีอาร์
พี่อาร์มระยองนะครับผมก็นั่นแหละเพราะว่าหุ่นหุ่นได้หมดแล้วนะครับผมฝีไม้ลายมือก็นั่นแหละเดี๋ยวพัฒนาได้เนาะมันไม่ยากเนาะประมาณสัก
ไม่ยากพี่ ขอขี่บ่อย
ขี่บ่อยๆก็ได้นะพี่บ้าถือว่ามันนะแคมท่อเตอร์ถือว่ามาได้อยู่เนาะ
ๆมันไม่ใช่ง่าย
ไม่ได้ไม่ง่ายเลยใช่ไหม
ๆใครมองว่าขี่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยใช่ไหม เออหลายๆคนมองก็จะดูว่ามันขี่ง่ายแต่จริงๆไม่ง่ายนะครับเพราะน้องมันก็หูเห็นว่ามันกดแทบตายเลยนะอันนั้นก็คือสับ
ลองต้องลองมาขี่
ไง เป็นไงเป็นไง
เราจะรู้
แดงโซดาเอาเรื่องไหมทำพิษเลยนะทำพิษเลย
เจ็บขาไปทีนึง
เจ็บขา
เหมือนไอ้วันที่ไปหมอบตอนคืนน่ะ
เออ
น่ะขาแทบหักเลย
โอ้
รถงัด
เออ
เบาะเบาะมันเอียงน่ะ
นั่นแหละ
เกือบตาย
เกือบตายนะ แต่มันจริงแต่ว่าเดี๋ยววันที่สี่ในสนามเนี่ยเดี๋ยวให้ใส่หมวกนะอันนี้ตอน test ก็ยังแบบขี่เบาๆไปก่อนเดี๋ยวในสนามเนี่ยบู๊เต็มที่แล้วใส่หมวกกันน็อกซะ
ซัดเอาซัดเอา
อืมซัดเอาซัดเอาเต็มที่เลยนะครับผม อ๋อเป็นไงเห็นเพื่อนแล้วขี่เป็นไงบ้าง เอาเรื่องนะ
เอาเรื่อง
เออเอาเรื่องนะครับผมแล้วก็โหลดหลังลงนี่นะครับ เออแล้วในส่วนของเรื่องโหลดหลังลงนี่ในในความคิดของเองที่เองไปขี่เนี่ย
ดีขึ้นเยอะ
ช่วยช่วยเยอะไหมดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ดีขึ้นเยอะ เยอะเลย
เพราะตอนแรกมันสูงไงเท่ากับโช้คเดิมเลยนะ
ขี่ไม่ได้ ครับ
ความสูงอ่ะ
มันคุมยาก
อืมแต่อันนี้แต่นี้ดีขึ้นเยอะใช่ไหม
ตอนงัดอะ ตอนงัดอะคุมยาก
ถ้าคิดว่าถ้าเป็นโช้คตัวนั้นอยู่อ่ะคิดว่ายังไง
ไม่ได้
สูงเลยฮะถ้ายกล้อนี่สูงเลยฮะ
ออกยาก ตูดโด่ง
อ๋อ
เวลาขึ้นแล้วมันมันจะลงเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้คือตูดมันต่ำ
นี่น้องมาจากเมืองกาญนะครับความฝันนี่อยากจะเป็นนักแข่งในมืออาชีพในสนามนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมก็พยายามจะถ่ายตอนน้องให้น้องขี่เนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูฝีมือแล้วก็ลองไปคิดดูว่าเฮ้ยจะสอนพอจะสอนน้องมันได้ไหมพอจะมีทักษะอะไรดีๆแนะนำเกี่ยวกับน้องมันได้หรือเปล่าส่วนตัวผมเองมีอะไรดีๆผมก็จะป้อนให้ได้มากที่สุดแต่จริงๆแล้วอยู่ที่ตัวตัวน้องมันเองละว่ามันจะปรับกับรถได้หรือเปล่า นี่สำคัญมากเลยนะเพราะใจอะได้อยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ตัวกับรถละว่าจะสัมพันธ์กันได้หรือเปล่า
ครับ ปรับตัวได้ไวอยู่นะ
เออเดี๋ยวถือว่าไวอยู่ไวอยู่ไวอยู่นั่นแหละก็ต้องลองดูเพราะอย่างวันนี้ผมเองก็ต้องปรับตัวเข้ากับห้าสามแต่ส่วนตัวแล้วอ่ะเคยขี่คลัตช์เท้ามาเยอะแล้วก็เลยแบบว่าออกออกง่ายมันดูแบบมันก็มันก็ออกยากนะเพราะสเตอร์มันใหญ่แต่ว่ามันก็ออกได้เพราะว่าเราเคยขี่แบบลูกที่มันอันนี้กว่านี้แล้ว
แต่รถมันงัดอ่ะ
งัดนะเพราะตัวเองเบาไงเออตัวพี่ไม่เบาไงมันหนัก
ใช่ แต่บางรอบมันก็ไม่งัดนะ
ใช่ถ้าออกรอบไม่ไม่สูงเกินนะ
สวยอ่ะแต่ว่าเตะเกียร์ไม่โดน
เตะเกมไม่ลง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันในสนามมันจะตื่นเต้นกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่า
ไม่
ไม่ดีดีไม่ดีอาจจะดีกว่าเดิมนะ
ในสนามผมไม่ตื่นเต้นนะ
ใช่เหรอ
ขี่ผมไม่ตื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูเดี๋ยวต้องลองดูก็ฝากไปด้วยละกันกับน้องนนท์ขี้หีไม่ใช่เหรอน้องนนท์อะไรนะนนท์
ตำหี
<laughs> น้องนนท์เมืองการน้องนนท์เมืองการนะครับผมมีมีฉายาไหมเอาเอาฉายาอะไรดี
นนท์สามเกียร์
เฮ้ยแต่มันยังไม่มี story ไงไปถูกป่ะ
ใช่ ใช่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันมี story แล้วเดี๋ยวค่อยตั้งฉายา <laughs> นะครับถ้าเข้าตาก็ฝากด้วยผมฝากน้องชายผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับนนท์สวัสดีครับ เน่เน่เน่สวัสดีครับ <laughs> บิลลี่หายไปไหนลูกพี่เองอะ ตอนซอยนรก โอเคกด subscribe ด้วยกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะยังมีซ้อมอยู่เนาะอีกสักคลิปหนึ่งนะครับให้น้องมาซ้อมแล้วก็บิลลี่ยังไม่ได้ซ้อมยังให้บิลลี่ซ้อมด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็พอละเอาแค่นี้ดีกว่านะครับ จะได้จำในตอนที่ว่าออกดีๆ ก็พอละเดี๋ยวมันจะเพี้ยน <laughs> ยิ่งซ้อมเยอะพี่ยิ่งเพี้ยนนะเว้ยไม่ดีนะเว้ยพี่ต้องซ้อมน้อยๆเว้ยแล้วก็ไปเหวอทีเดียวในสนามไปเลยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
อ้ายมองเห็นตัวกับเขาช่างมีความสุขตลอดเวลายินดีที่ตัวเจอคนในฝันที่ดีกว่าอ้ายไม่อ่อนอุมากำอูกำจาอ้ายคงบ่เพาะ